มันมีน้องคนหนึ่งคุณผู้ชมครับปัจจุบันน้องอายุ 15 ความมันมาแตกเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู
อืม
ความมันมาแตกก็คือตรงที่ว่าน้องเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วทั้งบ้านมารู้ความจริงก็คือน้องลูกไหล
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆคือน้องคลอดลูกอายุ 15 ชาวบ้านกับญาติๆของเด็กก็ตกใจบอกเอ้า นามสมมุติน้องเอก็แล้วกัน
ค่ะ
เอท้องได้ยังไงใครเป็นพ่อเด็กคุณผู้ชมครับตัดภาพไปดูเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูหน่อยเนี่ยนะฮะปรากฏเด็กบอกว่าโดนคุณตาข่มขืน
อืม
ตั้งแต่สมัยตอนอยู่ป.เท่าไหร่นะ
ป.4 ค่ะ
ป .4 แล้วปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอดคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่ประมาณป.4 นี่กี่ขวบนะ
ตอนนี้ม .3 เออ
10 ขวบ 10 ขวบยันกระทั่ง15 5 ปีเต็ม
ค่ะ
แล้วน้องเนี่ยความเพิ่งมาแตกคือน้องตกเลือดแล้วลูกไหลในห้องน้ำคราวนี้คุณยายครับคุณผู้ชมฮะก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นไปเค้นหลานสาวเนี่ยนะฮะหลานสาวน้องเอเนี่ย บอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนอายุ10 ขวบโดนตาเนี่ยย่ำยีมาโดยตลอดตาชื่อว่าตาบุญยอนะฮะตาบุญยอเนี่ยจะอาศัยจังหวะที่ยายไม่อยู่บ้านแล้วลากน้องเข้าห้องน้ำ โดยเอามืออุดปากแล้วก็ทำการลวนลามจนตอนหลังพอที่บ้านไม่มีใครอยู่คราวนี้ก็เกินเลยจนกระทั่งสุดท้ายน้องคลอดลูกในห้องน้ำความจริงก็เลยมาแตกฮะ คุณผู้ชมครับและที่มันน่าตกใจก็คือกลับมาตรงนี้ฮะพอวันนี้ความจริงแตกก็คือน้องคลอดลูก ตำรวจไปจับตาบุญยอ
ค่ะ
ตาบุญยอเนี่ยขู่จะฆ่าตัวตายต่อหน้าสื่อ
อืม
มันมีภาพด้วยใช่ไหมตอนตาบุญยอแกภาพตอนที่ตาบุญยอโวยวายก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาจะหยิบเชือกนี่ยังไงเม
เฮ้ยบ่ตายแล้วนะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ยยอมานี่พี่นี่
อ้าว
เฮ้ยบ่ตายแล้วนะลูก
โอ้ยยอมานี่พี่นี่
เฮ้ยบ่ตายแล้วนะลูก
ครับเหมือนกับว่าถอดหูกางเกงจะผูกคอไม่อยากให้ถ่าย
เออเครียด ค่ะ
ยอก็คือชื่อเขา
ค่ะ
มันจะมีเสียงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่ยอรับสารภาพว่าตอนแรกเนี่ยจะฆ่าตัวตายตอนหลังตำรวจบอกยอข่มขืนหลานตั้งแต่ป.4 ใช่ไหมเอาฟังเสียงฮะ
อืม
บ่บอกครับ
ครับ อันนั้นเจ้ารับสารภาพว่าอ้ายบ่เฮ็ด เราเฮ็ดมาตั้งแต่โดนปานใดครับบ่ใดแล้ว
5 ป.6 ป.4 ป.ม.3ครับ
ตั้งแต่ป.4 จนฮอดม.3 เตะ
ครับ
อันสาเหตุที่เฮ็ดเพราะหยัง
เฮ็ดก็ใช้มือนี่แหละครับ
กะฮักเตะกะฮักบ่ค่อยเฮ็ดบ่เห็นว่า
หูผมบ่ค่อยดีปานใดนะครับ
โอ้หูบ่ค่อยดีแต่ก็รับสารภาพอยู่เนาะว่าเฮ็ดหลานเนาะ
ครับ ครับผม
เจ้าเขามอบตัวเองนะว่าตำรวจไปนำจับเจ้า
มอบเองครับ
สำนึกผิดอยู่แม่นบ่
ครับสำนึกผิดครับก็
ชมครับแล้วล่าสุดนะฮะ วันนี้เขานำตัวยอเพื่อจะไปฝากขังเดี๋ยวดูภาพสักนิดนึงนะฮะทางผู้กำกับสุวรรณคูหาใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งยอเองเนี่ยมีภาพนี่ผู้กำกับคุยอะไรด้วยเนี่ย
ล้มไว้
ผู้กำกับก็เข้าไปสอบปากคำ
นี่
ก็รับสารภาพ
คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยเมื่อวานเนี้ยแกเถียงแกบอกว่า
อนาจารเฉยๆ
แกบอกว่าอย่างนี้แกบอกว่าแกยอมรับผิดที่แกไปข่มขืนหลานแต่วันนี้แกกลับคำใหม่เดี๋ยวเปิดภาพตรงห้องน้ำที่เด็กคลอดลูกขึ้นมาคู่กันหน่อยก็ได้นะฮะสุดท้ายแกอ้างอย่างนี้ที่ว่าแกชวนหลานเข้าห้องน้ำนะฮะแกบอกว่ามันคือการสมยอมใช่ไหม
ใช่
แล้วยิ่งไปกว่านั้นนี่ก่อนจะเข้าเรือนจำนะฮะตาอ้างว่าหลานสมยอมและหลังจากรู้ว่าหลานท้องคุณผู้ชมฮะตาบอกตาดีใจมากเพราะตาอยากมีลูก
อืม ใช่
เอ้า
แกบอกว่า
แล้วตายอมรับว่าตาสำนึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ดีใจนะ คิดถึงลูกมากเลยตอนนี้คือลูกที่เกิดจากหลานวัย 15เอ้า
อืม ใช่ เพราะแกบอกว่าแกมีประวัติเคยมีครอบครัวเคยมีลูกมาก่อนแต่ก่อนหน้านี้มีปัญหากับพ่อตาแล้วโดนไล่ออกมาไม่มีโอกาสได้เลี้ยงลูกเองแล้วพอมาแต่งงานกับนางสมัยซึ่งเป็นยายของเด็ก15เนี่ย
แล้วยังไงต่อเม โอ้โห
ก็ไม่มีลูกกันอีกผมก็อยากมีลูก
วันนี้ผู้กำกับก็เลยไปถามว่ายอมรับแล้วใช่ไหมใช่
อืม
แต่ดีใจมากที่ได้ลูกแล้ววันนี้
ใช่
อายุเท่าไหร่เนี่ยลืมดูอายุแกเลย อายุเท่าไหร่นะ
แกอายุ
70ป่ะตยอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หากันอายุไม่เจออีกฮะทั้งคู่เลยฮะ
<laughs> ไม่เจอ
จำไม่ได้แล้วแต่น่าจะ70ฟังเสียงตยอหน่อยฮะดีใจได้หลานนะฮะแล้วก็ต้องไปติดคุก
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี้มี
ไอตอนมีอะไรกับเด็กครั้งแรกเขาอายุประมาณกี่ปีครับ
14เกือบ15
แต่ก็แสดงว่าไม่นานประมาณปีกว่าๆมา
ครับครับผมครับ
แต่ก่อนหน้านั้นทำไมบ้าง
ก่อนหน้านั้นได้ทำอะไรไหม
ก็ทำนิดๆหน่อยๆครับนะ แต่ก็ไม่สะอาดครับแต่ตอนนี้มันเกิดมาเป็นคนครับ ภูมิใจครับ
ตอนนี้มีความวิตกมีความกังวลใจเรื่องอะไรบ้าง
คิดถึงลูกนั่นแหละครับจากเรื่องลูก
คิดถึงลูก
ผลที่ทำหลานเนี่ยเพราะอะไรบอกใช่ไหม
อยากมีลูกครับ
บอกนักข่าวเขา
เนาะ
อยากมีลูกครับ
เหตุผล อยากมีลูก
ครับผม
ในชีวิตเรา
เลี้ยงแต่ลูกคนอื่นครับแต่ลูกตัวเองไม่เคยเลี้ยงสักทีไม่มีครับ
เพิ่ง
เพิ่งมี
ในชีวิตไม่เคยมีลูกเลย
วันนี้ตอนพันตำรวจเอกพีรศักดิ์ใช่ไหมชัยชนะโชติศิลป์ผู้กำกับสภ.สุวรรณคูหาถามตอบตรงๆดิทำไมทำกับหลานอยากมีลูก
ค่ะ อืม อืม
โอ้เหตุผล แย่มาก เพราะฉะนั้นทำกับเด็กตั้งแต่10 ขวบนะฮะ
ใช่ค่ะ